สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านเซอร์ไพรส์วันพาทุกคนไปเที่ยวนะคะ เส้นทางของเราจะไปที่ไหนนั้น เราขับรถไปเที่ยวรอบยุโรป โปรดติดตามรับชมนะคะ ที่แรกจะไปถึงไหน อยู่ๆก็ออกเดินทางเนี่ยแหละค่ะ สไตล์สามีวันนะคะ ส่วนที่สวีเดนเป็นแบบนี้ ต้นไม้ใบไม้ยังไม่มีสีเขียวเลยค่ะ เราจะต้องออกไปหาแสงแดดกัน ไปค่ะ ลุยลุยลุย
ไปกันจ้า บนเส้นทางที่นี่คือสวีเดน เราจะเห็นรถขนไม้ตลอดเส้นทางเลยค่ะ แล้วก็จะเห็นสองข้างทางเริ่มทยอยตัดไม้ที่ได้ไซส์ขายกันหมดเลย ความลับตรงนี้ป่าเห็ดของเราป่าทะเลสาบน้ำยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยค่ะ พื้นที่จากสวีเดนจะแห้งแล้งแบบนี้เลย เราใช้การขับรถด้วยเส้นทาง สิบสาม กิโลเมตร สามียังบอกไม่ได้ว่าเป้าหมายอยู่ที่ไหน ขับไปก่อนว่าสั้นนะคะ เราก็ตามเข้าไปค่ะ แวะกินอาหารเที่ยงแบบง่ายๆนะคะ เป็นไส้กรอกย่างกับขนมปังค่ะเสร็จแล้วค่ะ ไส้กรอกขนมปังย่างนะคะ ก็จะมีซอสให้ใส่เป็นแบบไซนับ แล้วก็เอ่อซอสมะเขือเทศค่ะเราจะมุ่งหน้าไปทางใต้ของยุโรปนะคะ จากยุโรปทางตอนเหนือ เราจะเห็นว่าต้นไม้ใบไม้และหญ้ายังไม่มีสีเขียวเลยค่ะ ที่นี่ยังคงหนาวมากๆเลยนะคะ เรากำลังขับรถไปในพื้นที่ที่มันอุ่นขึ้น หวังว่าจะได้เห็นสีเขียวดอกไม้สวยๆเท่านั้นเองสำหรับทริปนี้กับวันหยุดยาว สิบ วันของเราค่ะ อยู่บ้านมาสี่วันแล้วจ้า พอเริ่มมาถึงทางใต้ของสวีเดน เราก็เริ่มเห็นหญ้าสีเขียวในบางทุ่งหญ้าแล้วนะคะ พร้อมกับกังหันลมสองข้างทางเป็นสัญลักษณ์ของยุโรปในการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานลมค่ะ
เริ่มต้น วันใหม่ เป็นไปตามเงื่อนไข ของเวลา ยามเช้าแดดส่อง ค่ำลงแงนมองแสงดาว แสงเช้า วันใหม่อีกคราว ทุกเรื่องราว ก็จะผ่านพ้นไป
เป้าหมายของเราจะข้ามไปนอนค้างคืนที่ประเทศเดนมาร์กนะคะ เพื่อที่จะได้
แค่เพียงเรารู้
ร่นระยะเวลาในการขับรถ
เราเข้าใจ
ไม่ให้ยาวนานจนเกินไป ไม่ให้ค้างคืนหลายคืนนั่นเองค่ะ สองข้างทางเริ่มเห็นเป็นสีเขียวแล้วนะคะทุกคน
ยิ้มรับกับการ ให้เวลา ตราบเท่าที่ เวลานาฬิกานั้นยังหมุนไป ทุกๆวันต้องผ่านไป กลายเป็นเพียงวันที่ผ่านมา เพียงรอเวลา หมุนไปช้าๆให้เวลา พามันผ่านไป
เรียกว่ามาถึงกลางทางของวันนี้ เข้าสู่เมืองใหญ่โกเทนเบิร์ก หรือยัตเตบอย สวีเดนนะคะ ตรงนี้เรียกว่าครึ่งทางแล้วค่ะ ระยะเวลาในการขับรถเหลืออีกประมาณ สี่ ชั่วโมงกว่า ข้ามไปถึงฝั่งเดนมาร์กนะคะ เราไม่ได้แวะเข้าตัวเมืองไหนเลยระหว่างสองข้างทาง ขับรถผ่านอย่างเดียวเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายตามเวลาที่ตั้งไว้ก็คือประมาณ หกโมงครึ่งอาจจะได้เห็นแสงพระอาทิตย์ตกสวยๆนะคะ
หากวันนี้ จะเป็นอีกวัน ที่เราเอื้อมมือคว้ามัน ไม่ถึง เป็น แค่เพียงวันหนึ่ง ซึ่งไม่นานจะผ่านไป จากวันนั้นในวันที่อ่อนไหว เป็นช่วงเวลา เลวร้ายรุนแรง ฉันไม่แข็งแกร่ง พอใจยืนอยู่เพื่อสู้กับมัน เริ่มต้น วันใหม่ เป็นไปตามเงื่อนไขของเวลา ยามเช้า แดดส่อง ค่ำลง แงนมองแสงดาว แสงเช้าวันใหม่อีกคราว ทุกเรื่องราว ก็จะผ่านพ้น
เหลือเวลาอีกประมาณ สี่ ชั่วโมงถึงโรงแรมที่เราจองไว้ค่ะ ตอนนี้เราเริ่มจองโรงแรมที่จะพักค้างคืนแล้วนะคะ
แค่เพียงรับรู้ และเราเข้าใจ ก็จะกลายไปเป็นวันวาน แค่เพียงเรารอ ให้มันพ้นผ่าน
เช็คสภาพอากาศแย่ทั้งอาทิตย์เลยค่ะ ฝนตกมืดครึ้ม แล้วก็มีแสงแดดแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ เราต้องลุ้นไปด้วยกันนะคะสำหรับทริปนี้
ตราบเท่าที่ เวลานาฬิกา นั้นยังหมุนไป
การเดินทางในช่วงอีสเตอร์ของเรา แวะกินอาหารสวีเดนก่อนนะคะ เรากำลังจะข้ามไปเดนมาร์กค่ะ
นี่เลยเขาเรียกว่าร้านอาหารตามทางเดิน เอ้ยตามเส้นทางนะคะ เทศกาลอีสเตอร์ที่มีขนนกเป็นสัญลักษณ์ค่ะ และไข่กระต่ายและไก่นะคะ ว้าว ใหญ่มากเลย ใครมาสวีเดนก็แวะนะคะ ชอบมากตรงมีฟรีสลัดแบบนี้ค่ะ มีสี่อย่างด้วยกันนะคะ อาหารของเราวันนี้นะคะ เป็นไก่ ไก่ อะไรก็ไม่รู้ค่ะ เขาเรียกว่า ชิคกิ้งโบไก่ ไก่โบไก่ด่วนประมาณนั้นนะคะ ภายในร้านอาหารน่านั่งมากเลยค่ะ
ค่ำลง แงนมองแสงดาว แสงเช้า
เป้าหมายคืออยากไปตามหาดอกไม้บาน ดูจ้า อากาศยังคงแปรปรวนและยังคงหนาวอยู่มากๆเลยค่ะ ลงมาถึงตอนใต้ของสวีเดน เริ่มเห็นไร่ผัก มีการทำการเกษตรกันมากขึ้นนะคะ ทางโซนนี้ และไม่ค่อยเห็นป่าไม้เหมือนอย่างเขตที่เราอยู่อาศัยค่ะ การปลูกผักที่สวีเดนต้องใช้ต้นทุนค่อนข้างสูงนะคะ บังเอิญว่าเราขับรถผ่านโรงเรือนที่เพาะปลูกผักและผลไม้ก็จะใช้โรงเรือนและใช้ไฟแบบนี้เยอะมาก
ให้
ซึ่งเป็นต้นทุนในการผลิตที่สูงมากๆค่ะ
ตราบเท่าที่ เวลานาฬิกา นั้นยังหมุนไป ทุกๆวันต้องผ่านไป กลายเป็นเพียงวันที่ผ่านมา เพียงรอเวลา หมุนไปช้าๆให้เวลา พามันผ่านไป หากวันนี้ จะเป็นอีกวัน ที่เราเอื้อมมือคว้ามัน ไม่ถึง เป็น แค่เพียงวันหนึ่ง ซึ่งไม่นานจะผ่านไป จากวันนั้น
เรามาถึงด่านชายแดนสวีเดนเดนมาร์กแล้วนะคะ
ในวันที่อ่อนไหว
ก่อนที่เราจะ
เป็นช่วงเวลา
ขึ้นสะพานข้าม
เลวร้ายรุนแรง
ทะเล
ฉันไม่แข็งแรง
เราจะต้องเข้าสู่ด่าน เราใช้วิธีการลงทะเบียนออนไลน์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ
พอใจ มัน
ขับรถผ่านด่านจ่ายเงินเข้าไปได้
เริ่มต้น
โดยอัตโนมัติค่ะ
วันใหม่ เป็นไปตามเงื่อนไข ของเวลา ยามเช้าแดดส่อง ค่ำลง แงนมองแสงดาว แสงเช้าวันใหม่อีกคราว ทุกเรื่องราว ก็จะผ่านพ้นไป แค่เพียงรับรู้ และเราเข้าใจ ก็จะกลายไปเป็นวันวาน แค่เพียงเรารอ ให้มันพ้นผ่าน ยิ้มรับกับการ ให้ เวลา ตราบเท่าที่เวลา นาฬิกา นั้น ยังหมุนไป ทุกๆวันต้องผ่านไป
เริ่มเย็นพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ
เพียง
เราคงจะไปถึงที่พัก
ผ่านมา
มืดแน่ๆเลยค่ะวันนี้ ถือว่าเป็นการเดินทางที่ยาวนานมากๆเลยตอนนี้
เพียงรอเวลา หมุนไป
หลังจากออกจากที่บ้านใช้เวลาประมาณสิบชั่วโมงแล้วค่ะ
ช้าๆให้เวลา
เหลืออีก
พามันผ่านไป
ชั่วโมงครึ่งถึงที่พัก ชมบรรยากาศและแสงพระอาทิตย์ตกดินตอนเย็นไปพร้อมๆกันนะคะ เมืองโคเปนเฮเกนเป็นเมืองที่สวยงามมากค่ะ แต่เราไม่ได้แวะนะคะ ก็ ขับรถผ่านอย่างเดียวแล้วก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วด้วยค่ะ
เริ่มต้น วันใหม่ เป็นไปตามเงื่อนไข ของเวลา ยามเช้าแดดส่อง ค่ำลง แงนมองแสงดาว แสงเช้า วันใหม่อีกคราว ทุกเรื่องราว ก็จะผ่านพ้นไป แค่เพียงเรารู้ และเราเข้าใจ ก็จะกลาย ไปเป็นวันวาน แค่เพียงเรารอ ให้มันพ้นผ่าน ยิ้มรับกับการ ให้เวลา ราบเท่าที่เวลานาฬิกานั้นยังหมุนไป ทุกๆวันต้องผ่านไป กลายเป็นเพียงวันที่ผ่านมา เพียงรอเวลา หมุนไปช้าๆให้เวลา พามันผ่านไป
การเดินทางวันแรกยังไม่ได้แวะเที่ยวที่ไหนทั้งสิ้นนะคะทุกคน เป้าหมายเราอยู่อีกยาวไกลมาก ยังไงก็เป็นกำลังใจให้วันนะคะ ตอนนี้เรามาถึงโรงแรมที่พักแล้ว คืนนี้พักผ่อนก่อน พรุ่งนี้เช้าออกเดินทางแต่เช้า เป้าหมายของเราอยู่ที่ ทุ่งดอกทิวลิป ประเทศฮอลแลนด์ ติดตามรับชมนะคะ
หากวันนี้จะเป็นอีกวัน ที่เราเอื้อมมือคว้ามันไม่ถึง เป็นแค่เพียงวันหนึ่ง
สามีเช็คเส้นทางและวางแผนการเดินทางของเรานะคะ เป้าหมายคือมันไกลมากเลยทุกคน สิบสาม ชั่วโมงจากบ้าน แต่จริงๆแล้ววันขับรถ สามีขับรถ สอง วัน สอง คืนกันเลยทีเดียวค่ะ ก็พบกับคลิปพรุ่งนี้เราจะเจออะไรบนเส้นทาง ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
เริ่มต้นวันใหม่ เป็นไปตามเงื่อนไขของเวลา ยามเช้าแดดส่องค่ำลงแงนมองแสงดาว แสงเช้า